สำบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านจานเตยอำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันพุธที่ยี่สิบเจ็ด เดือนสิงหาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ครูบรรชนที่นำพาพี่น้องมาเบิ่ง งวดทางหนองกุลาห้องไห้นะครับงัวกำลังเข้ามานะครับ ตลาดนี้เข้าสวนเนี่ยจังน้อยนะครับกำลังเข้ามา กำลังลงรถนะครับ หลากหลาย นี่หมานหวัดดีครับ
เจ้าเดียว
ได้กันไปก่อนแม่ลุ้นน่ะ เอาตัวไหนยี่หมานเนี่ย ห้อง ห้อง ห้องเจ้าบาท
โอ้ยว่าจะเอาน้ำเงินสองสี่คู่นี่
สองหมื่นสี่
เออเราอยากได้แต่เมียได้แต่เมียก็จะบ่ได้ก็ได้หลายร้อยอยู่บ่
อยากได้เต็มเมีย สองหมื่นสี่ปุ่นลูกมัน
ฮะ
ขายโลมันหลาย
แม่ลูกอ่ะ เอาสามพันเอาไป
เอาเพียงไปไปลง
บ่อยมันบ่ได้ดอก ว่ามันซื้อโพแล้วหลายร้อยแล้วเด้
อืม
ไอ้อยากให้น้องนั่นละได้ของนี่มันอยู่น้ำกันมาคักแม่งล่ะกับทำกัน
อืม เอาเอาไปเล่นน้องกัน <laughs>
ไป ว่าดอกทุบ
บ่อยข่อยบ่ได้เงินกับข้อมันเลยล่ะ
เออ นี่เด้อันพันนี่เด้ของแท้
ตัวนี้นะพอแล้วให้หกพันทุนไปซื้อหกพันบาทนี่
เออโอ้แม่ลูกเนี่ย
เออ
<laughs> เอา เอากันบ่ทันได้ซื้อกันฝากเบอร์ตู้ไว้ก่อน
เออ ศูนย์แปดเก้าเก้าสามเจ็ดสี่สองสามสี่
เอาได้ขายแท้ละกันบ่
เออควบนี่มันเล่าให้หกพันก็เลยขายไปมันซื้อหกพัน
เออครบนี่หกพัน ลุงเติ้ง สบายดีใส่งัว บ่เท่าเอาลงรถเอาลงมา <laughs> ฮะ
แต่เมียมันได้ซ้ำใดเอาให้เบิ้งกันเอาแต่เมียเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้าบาทแวมลงขายเลย
ก็รอดให้บ่หลายเด้อล่ะรอดที่
เท่าไหร่
ว่าวางขาย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ขายดอก
ฮะ
งัวไผบ่ลูกนี่
เมียมันก็สามพันเอา มันขาย เอารถนะ
ตัวนี้อันมือสองที่อ่าน
ว่าซื้อแต่เด้อ
หมื่นสามตัวนี้เด้
ตัวนี้ห้าพัน
หมื่นห้าพันหาตัวใหญ่เด้
ตัวใหญ่บ่หัวของไผครับ
โอ้
ว่าได้
เอา ผู้สองตัวนี่ ตัวนั้นเปิด
งัวกันซื้อ
หมื่นสามตัวนี้เปิด
ของไปเนี่ยเรา
หมื่นห้าพันห้า
ขายเรื่องกันลูกมันจะได้ยักบาทลูกมันได้
ทุนได้ก็ขาดทุนแล้ว
อืม
ทุนมันก็สองพันกว่า
อ้าวกำลังต่อรองกันอยู่ ไป เท่าไดอานี่
ตัวละเจ็ดสิบเจ็ดร้อยครับ
ตัวละเจ็ดพันเจ็ด บ่มีหมื่นเป็นบ่ <laughs> ตัวละเจ็ดพันเจ็ดครับ เจ็ดพันเจ็ด นี่กะเล่เจ็ดพันเจ็ดด้วยกันตินี่
เจ็ดหาครับ
เจ็ดห้า
ตัวนี้หาหา
ห้าห้าอืม ต่อรองได้คือเก่า
ต่อได้ครับ
เอาฝากเบอร์ให้พี่น้องก่อนนี่
ศูนย์เก้าแปดหนึ่งเจ็ดหกสองเจ็ดห้าแปด
อ่าห้อย
เป้ยครับ
เออ เอานี่เบิ่งเอาครับ แม่ลูกไผซะนี่ แม่ลูกไผของเอาไปบุญบ่ เอาเจ้าบาทเอา
เจ็ดพันหาครับ
เจ็ดพันหาใจเดี๋ยวนี้ ห้วยเป็นหยังอีกเว้ย
เลขครับ
โอ้
สี่พันเพิ่นว่า
พันสามพัน
เจ็ด หมื่นตัวละกันหมื่นหมื่นตัวละกัน
เจ็ดพันหาครับ
หมื่นเจ็ดพันหาลูกแม่ลูกผู้
ลูกผู้ครับต่อได้ตอนนี้หอนมื้อเสาร์ปั๊บ
อืมขัดบ่เมื่อย
อันบ่เมื่อย
อืม เอา ตัวผู้เด้
ไหน ตัวผู้สาม
หมื่นสาม
ครับ
ต่อได้เหมือนมืออีก
แปดพัน
ฝนจะไหนบ่ตก
โอ้ย มันมันตกเป็นมอง
ตามมันไปยัง
เออ
แถวอุดรขอนแก่นเนี่ยโอ้ยน้ำท่วม
ครับ
ผู้หลานมันโทรมาบอกโอ้ยตกได้ตกดี
ครับ เอาเอาไปบุญฝากเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดสองแปดสามหกแปดศูนย์
เอามันหมานครับไผมักโคกนี่ แม่สูงร้อยสี่พุทธะ
ประมาณนี้
ตัวนี้เจ้าของ ใส่ลูกเต้ยอย่าจูลงมามาหันที่ใส่ นี่บ่เอาเท่าไหร่นี่
ตัวไหนครับ
เนี่ย
โอ้ ได้หาพันหา
เอาได้หาพันหา
หมื่นห้าพัน
หมื่นห้าพันห้า
นี่ก็หมื่นห้าพัน
แม่นี่หมื่นห้าพัน
ครับ
อ๋อแม่แยกลูกที่ลูกเติ้ง
แม่นครับ
สูงสมบูรร้อยสี่สิบห้าบวกกันเลย สูงสี่ร้อยห้าสิบ ต่อรองได้
ต่อรองได้
ฝากเบอร์
ศูนย์เก้าสามศูนย์เจ็ดแปดศูนย์สี่เก้าศูนย์
มันมันครับ ได้กันไปเด้อนี่ ฮะ ได้กันไปหั่นพ่อลุง
บ่
บ่ทันได้กัน
เออเพิ่นก็สิให้อยู่ดอก
ให้ไทยให้แท้เอามาขายคักๆละ
ก็เข้า
ครับพี่น้อง กำลังเดินทางมาหอดมาถึง ในส่วนของจุดลงมั่วด้านใน
อ่าแม่สาวเท่าไหร่ อยากเถอะ
หมื่นหนึ่งพอ
หมื่นหนึ่ง
หมื่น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 ซื่อๆนี่แหละ
หมื่นซื่อๆ หมื่นซื่อๆ แม่สาว สีบักตาลสุก ต่อรองได้อีก เนาะ ฝากเบอร์โทรพี่น้อง
ศูนย์หกห้า
ว่า
หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งสามเก้าหนึ่ง
เอามันหมานั่นแหละเด้อเอาหมื่นหนึ่งกับ แม่สาว แม่ลูกหมื่นห้าแม่สาวดี
สาวเราเจ็ดพันหา
อืมเอาคนงัวกันแล้วก็ว่า มันฆ่ากงไหม <laughs> โอ้เต้นดงๆลงมาเลยบาด
จับไปดิ
เออผูกไว้ผูกไว้
ต้องผูกก็ต้องผูกมันไปหรอกมีแม่มันอยู่
อืม
อันไหนเนาะคือดีแต่
ครับผม มาแดงดีจัง เอาว่าทันแล้วกันอยู่ดิ
ได้สองหมื่นกันได้สองหมื่นไปมีกำไร โอ้ละสามร้อย สามพัน
โอ้มันก็แดงจัดคักเถอะนี่ เนี่ยเอาเท่าไหร่อ่ะ
หมื่นหกพันห้า
หมื่นหกพันห้า แดงจัดจัด หมื่นหกพันห้าสูงร้อยสี่สิบบวก ตัวนี้แมนบ่อ่ะนี่ อืม
ครับขออนุญาตครับประชาสัมพันธ์ ขอสวัสดีครับ แม่ห้อยนะครับทุกหมองทุกบอลนะครับทุกพื้นที่ ครับวันนี้จะเป็นวันพุธที่ สิบเจ็ดนะครับ เป็นนัดที่หกสิบ ครบรอบพอดีนะครับครบรอบมือเปิด ครับมาถึงมื้อนี้แล้วครับครบรอบพอดี ก็จึงขอประชาพันธ์ขอบคุณนะครับให้หอยตรงมองทุกบอลเด้อทุกพื้นที่ทุกตำบลทุกอำเภอ ครับจะมาในมือนะครับ ครับมื้อนี้โดยเฉพาะอาพี่น้องทางตลาดน้องเย้านะครับตลาดเย้า บ้านสำโรงโอ้ยขอบคุณมากๆเด้อครับเอ้ยคอยแม่ทั้งบ้านสำโรงเนี่ย ครับเดี๋ยวมาว่า
งัวกำลังมาครับกำลังเข้า
กับต้องการโคกระบือไปเลี้ยงว่าจะเอาเบิ่งเนี่ยกันเอาแล้วครับ
มาร้อยหนึ่ง งัวใหญ่กว่าหมู
ตัวไหนเนี่ยตัวไหน
ครับวันนี้หลากหลายนะครับ
แม่มันแม่มันปลา
ขอขอบคุณ
โอ้พุทธอ่ะ
ครับ
ท่านเป็นอย่างสูงทางบ้าน
ขายได้ไรไปไหน
มาร้อย
หาดหยาทั้งบัดใจอยู่นะครับมานะครับ
หมื่น เออ เออ
มาตัวเป่ามานี่จะเอาเอาหัวไปเต็มรถมากันโอ้ขอบคุณมากๆเด้อ ที่สนับสนุนโครงการตลาดนัดโคกระบือของสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินสุวรรณภูมิสามจำกัดเนาะ
ใส่ใส่ใส่ ใส่ลูกสวงนี่ เห็นพ่อบ่เห็นพ่อบ่
กับเรือมา บ่ขาดสายครับเกินนะครับ คณะกรรมการเจ้าหน้าที่บุคลากรนะครับท่านประธานสหกรณ์
การซื้อขายคือคักอยู่ครับ เอ้า ดิ้นแล้ว
ผู้จัดการสหกรณ์ดีใจครับดีใจพวกท่านนะครับที่เห็นพวกท่าน มีความมุ่งมั่น
โอ้
นะครับ
อย่าบอกนะลูกไส้เด้อ
มาตลาดโคกระบือ
ข่อยกับว่าอยู่ไกลกัน
ปลาเนี่ยบ่เหลือนี่
ลุงเรื่อง
ตัวหนึ่งแห้งแล่นออกนอกบ้านแล้วดิ
นะครับหลายๆนั้นมากนะครับที่เป็นโคกระบือหลายนะครับหลากหลายนะครับหลายๆนั้นมาแล้ว แต่ว่าท่าน มีความประสงค์จะสนับสนุนโครงการตลาดโคกระบือของสหกรณ์เข้า ได้ลงเรื่องได้เจริญไปเรื่อยๆนะครับเด้อขอบคุณเพียงสูงครับ
ได้กันไหมอันนั้นลูกเนี่ย
ไปร้านสามร้อยพ่อพอพอแล้วพอได้ดอก สุดท้ายกันเอาก็คือเอาว่าก็คืนเพิ่นเอา
เอาเด้อ
อ่ามันยังไง
กำลังทยอยทยอยมาเนาะครับ
แม่ลูกเท่าไหร่ล่ะ
ครอบนะครับครอบ
หมื่นหกพันห้าครับ
หมื่นหกพันห้า ลูกแม่ให้ลูกผู้ลูกผู้
ครับรถน้องงัว
แม่นี่เด้
นะครับเอาไปได้นะครับทางด้านตะวันออก
แม่นี่หมื่นหกพันเอ้ยหกพันกว่าครับ
หกกว่าจักบาท
หกพันเจ็ด
ด้านตะวันตก
ผู้ตัวนั้นแม่นบ่
แม่นครับ
ฮะ
แม่นครับ
เท่าไหร่
หมื่นสองพันห้า
ข้างคุณนะครับ
แม่สาวคือกัน หมื่นสองพันห้า
ต้นนะครับหลาก
สูงร้อยสามสิบบวก
ย่ำนะครับขอประชาท่านทั้งบ้าน
เอาต่อรองอะไรทุกตัวด้วยอ่ะเนาะ ฝากเบอร์โทรพี่น้องนะ
วางอันเนี้ยจอ
ฝากเบอร์โทรพี่น้องก่อน
เจ้าเมฆพญานาค
โอ้ ได้ป่ะครับ
ฝากเบอร์โทรพี่น้อง
นะครับเป็น
ศูนย์หกสามครับ
ว่า
ขอบคุณครับที่ดูเรื่องนี้
สองสองสี่ห้าสองสามหกครับ
จากไสลูกไส้
ขอไปเจริญ
จากสุวรรณเนี่ยครับ
อ่าเอานี่เรียกครับ รถเสียวหาพันหาเอาแม่นแต่เพตึง
นะครับ มา มาว่าจะได้โคกระบือ ไปเรียกว่าจะมาหลายหลายคนอยู่เลย ไปเนี่ยกันเอาเด ทางบ้านพี่น้องทางบ้านกับโลกเนาะ พี่น้องท่าน ตลอดเนาะ พี่น้องท่านกำลังพูด เอาบางอย่างกันเอานะครับ พอมาทำบ้านนะครับเป็นสีโทษเออไม่คนในเมียแก้วไว้แล้วก็ได้ข้างบ้านคุณบ้านย่างไงเนาะครับ บ้านย่างไงเนาะครับ เมียจิ๋วเป็นเมียจิ๋วผมมาขาวน่ะ น้องใต้ในลาดน่ะเมียจิ๋ว เอาไปบองเงี้ยกันเอาเด้อผักหญ้าปลายำนะครับผักหญ้าปลายำผลไม้หลากไม้นี่หลากหลายในมือ นี่หอเจ้ามังกรไปละ ปลาคอใหญ่ปลาคอน้อยของไม่ใหญ่ ปลานี่นะครับ หลายนะครับปลาไหลนะครับต้องการปลาไหลต้องการกบ นะครับนี่นะครับนี่
นี่หมาเนี่ยขายไปนี่
ขายเดี๋ยวนี้
ตัวไหน
สองพัน
โคบเนี่ย
เออ
สองหมื่นสอง
เออ เออเอา พอไปพอมานี่ดอก
ซื้อไปได้เสียจะว่าเนื้อมันสิจับลำไหลนะครับ
ไปพ่อมาผู้ซื้อพ่อซื้อ
เอาไปซื้อล่อง
เออ
ไปล่องมือนะครับแล้วก็เขาตอกเขาสาร นี่ครับนี่พระด้านตะวันตกผ่านข้างข้างออกนะครับข้างออก กับกาแฟนะครับกาแฟปากกา กาตากาตากับกาตาข้าง ยิบเข่านะครับนี่หลากหลายนะครับ เอาพวกไข่เป็ดนะครับไข่เป็ดนี่นะครับอันนี้หน่วยใหญ่พอตกสมบูรณ์ ปักคุณปักนี้นี่นะครับพญาปลาย่ำพวก ออกจากทาง
หาตู้ตัวงัวเจ้าของจำงัวบ่ได้อยู่วะจะมาซื้องัวเจ้าของยังไง
โขก น้อไม้นะครับน้อไม้เป็นหน่วยใหญ่
งัวเจ้าของยังหาตู้
ใครพอลูกงวดเจ้าหาตัว
บ่งัวหัวหน้าเพิ่นจำงัวบ่ได้เพิ่นจะมาถามซื้องัวเพิ่น
จับงวดบ่ได้สิขายแค่ไหนสิอ่ะ
ก็งัวแล้ว
อันนี้รถเท่าไหร่เอาเท่าไหร่อ่ะนี่
สังนะครับผมยังไงนะครับสังใหญ่ปลูกบ้านสังน้อย
ตะกี้มันจอยโอ้ตะกี้เออหลายดอกตะกี้
บ้านย่างน้อย เด็กใหญ่ป่านนโตบ้านหัวน้ำแพงบ้านจางบ้านเตงพี่น้องเด้อมาจับ
มันมาอยู่เป็นปี จำงัวก็บ่ได้
จำงวดก็บ่ได้
พี่น้องเอ้ย
มันหยังแต่ละตัวลงมามื้อนี้เป็นพ่อว่าแพ้แว่หลายตัวแต่ละมื้อนี้
ปลาย่ำกะหลายกว่าปลาเจียวกันนี่
ขึ้นบ่ไป
ครับ
กลาง
ตัวหนึ่งออกไปแล้วดิ
ทางไปกันนี่
เสียกขาดออกนอกสนามไปไว
มาครับมามาดูติดต่อด้วยการด้วยด้วยปากกาพัดนะครับ
สวัสดีครับพ่อลุง เอาเท่าไหร่นี่
สีแดงๆมาแล้วโอ
นั่นลูกมันเรียนหาร่องดองอยู่
นั่นบ่
้ยปอ
ห้อง แปดพันหาตอนสองหมื่นแปดพันหา
ไม่ยังไม่ยังตั้งเสีย
สองหมื่นแปดพันห้าแม่ผสมอีกไป
แม่มันบ่ทันผสม
มาเริ่มตือเรา
พุ่นลูกพุ่นพุ่นลูกครับเต้นดงๆอยู่หุ่นมันมวนอยู่เดี๋ยว
จะได้เนาะผู้ใหญ่
มูนอันแม่นบ่นั่น
บ่บ่ตัวนั้นบ่แม่น
บ้านสหะเนาะ
มีครบนี่เนาะ
ครับ
บ้านสหะบ้าน
สองหมื่นแปดพันห้า
ผมมาเจอบ้านข้ามเวลาเนาะราคาตูม
แม่สูงร้อยสี่สิบบวก ต่อรองไหนนะพ่อลุงเนาะ
มาบ่เนาะเนาะ
ตัวใด
เอาฝากเบอร์โทรพี่น้องนะ
โอ้ยเบื่อมันจำบ่ได้เลยเนี่ยพอ
มาจาก มาจากบ้านไหน
มาจากบ้านประคุณ
ทาง
บ้านปากกุ้นเอา
หลายหม่องแล้วบอลนะครับทาง
ไทยละลูกมันอยู่ทางพุ่นล่ะครับลูกมันลูกผู้ลูกแม่ก็ว่าหัน
ลูกผู้ลูกผู้
สวง
อืม
ทางคนซ้ายทางรัตนบุรีชุมพลบุรีทางท่าตูม นะครับ หลากหลายนะครับในมือนี้นะครับมาไกลใจเราสี่ประเด็นเอ้ยน้ำนะครับมาหลากหลายในมือนี้ขอบคุณท่าน เป็นอย่างสูงเด้อครับในมือนี้นะครับ งัวงาม เลือกไปเลี้ยง เลือกไปขายเอาไปกำไร รถสีแดงๆครับขอให้ด่าเขาคอก
แม่ลูก เอาลงรถ มื้อนี้งัวว่องหลายครับมื้อนี้
ถึงว่าติดไปนะครับว่าติดไปนั่นเบิ่งแย่งกันเด้อ ว่าเดี๋ยวออกจากทาง สนามเขาหนึ่งไป เบิ่งในเรื่องครับเด้อมีเสือกอยู่ดอก
มันไปทางไหนบ่ลูกมันน่ะ
เออพี่น้องไปให้ไปทงให้หน้าจับผูกกันเด้อ เออนั่นคนได้แค่นี้มอไซค์
ไปจูงหาแม่อันพละพ่อลุง
พอละมั้งครับ เออครับพอมันจับแล้วว่า
เอาเท่าไรอาแม่ลูกนี่ ฮะ
แม่ลูกเก้าพัน
เก้าพันซื่อๆเอาแม่ลูกเก้าพันครับนี่
เอาครับมั่วกับซื้อกัน
ใช่
กินยาเลยลูกเอ้ย
กินลงไป
ว่ามันกินยาเดี๋ยวลาว่าง
อ่ะของแยกกันนะครับ
เก้าพันครับ
คือหาว่าไอ้ปลา
แม่ลูก
ก็ว่าไปล้างนวดคืนนะ เอาแค่นี้ก่อน
ต่อรองได้แล้วล่ะ ต่อรองได้จังหวัด
ได้ลักลอยแล้วพ่อ
<laughs> เออเอาฝากเบอร์ให้พี่น้องนะ
เบอร์เก่าๆนั่นล่ะศูนย์หกห้า
ว่า
หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งสามเก้าหนึ่ง
เอามันหมาน
มึงมึงว่าจังหวะ
เก้าพัน กันนั่นมาต่อเราตัวเนาะ เจ้าเอาหยังมามื้อเนี่ย
แต่กล้วยมาพุ่นพุ่นน่ะจุกไว้พุ่นบาดนี้
ฮะ
แต่กล้วยมาพุ่น
จักบาท
ไอ้อยากได้หมื่นสามพันตัวน่ะ
ผสมไป
ไอ้เพิ่งสิแย่งลูก
โอ้เพิ่นอันเพิ่นสิซื้อเจ้าหรอติเด้อ
บ่ให้เพิ่นแล้วเขามานี่เพิ่นบ่ฮู้ทางเขามา
ว้ายบ่ฮู้ทักว่าเขาอ้อมมาตัวสิไปยุกผู้เดียวอยู่ไกลไปสิย่างไปหา
เพิ่นเรื่อยๆจังได๋ดอก
เออ แม่ลูก เนี่ยสิแก้ไปใส่พอลุง
เอารถให้เพิ่นนะจ้า
ซื้อแล้วบ่
ขายแล้วจ้า
ขายจังหวัดอ่ะ
หมื่นแปดจ้ะสองตัว
สองตัวหมื่นแปดแปดสองสิบหก
จ้า
เก้าสองสิบแปด
เก้าสองสิบแปด
<laughs>
แล้วแต่
ตัวละเก้าพัน
เพิ่นว่าตัวนี้หมื่น
เออ
พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ
ซื้อใส่กันเลย
ห้วยห้วย
สำหรับตลาดนัดโคกระบือและสินค้า
เออ
ขายใส่แล้ว
ชุมชนตลาดน้อย
ประตูตุกุลินสุวรรณภูมิสามสิบแปดนะครับ แล้วก็ยังเปิดตลาดน้องไม่อยู่นะครับห้องก็เปิดให้บริการพี่น้อง
ไป ซื้อแล้วครับบาทเสียวเมียบ้านตัวบาท
ครบปีในนัดนี้พอดีนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้อง
ขั้นนี้ ไป
นะครับฉะนั้นแล้วทางตลาดนัดของเฮานะครับขอ ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง
ตัวละเก้าพันครับ
ในงัวอ้วนไปใส่กับพ่อได้ขายดอกกันจ้อยเนี่ย
มาเป็นแรงเชียร์แรงใจมาก
ครับผม
ครับมาซอยซอยสู้ตลาดนัดของเฮา
อันนี้แหละครับนี่คือบรรยากาศตลาดนัดบ้านจานเตยอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาครับ งัวกล้วยกำลังเข้ามานะครับ คลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับ ขอให้พี่น้อง จงมีแต่ความสุขความเจริญอยู่สูงกินเย็น
จากพี่จากน้องเฮา
อย่าเจ็บอย่าจนสบายดี